ไปใส่แม็กละ แม่จะซื้อให้
ว่า ว่าเลย จ้าเอ๋ มาแม่แล้ว หันไปอีก เอาฮอตบ่ เอาฮอตอยู่บ่ เอาฮอตอยู่บ่ หันไปแม่ หันไปแม่ขี้ขานจังซั่นล่ะ เอาเกาหัวนะ เฮ้ย เนี่ย อธิโบใน สวัสดีครับ
โอ้
ชายล่อี
สบายด
ชายล่อขาใหญ่อยู่นะ
โอ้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 
มึงกูขา
เออ
โอ้โอ้
จะไปโรงเรียนบ่หรอ
อันนี้ แม่
จึงจึงโจะจึงจึง
หื สวัสดีค่ะยัง
แม่
จึงจึงโจะจึงจึง
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียน
ผู้ใดคำให้วะ
เสียงจะเปลี่ยนเลยนะ
คือว่ากินยาก่อนยังไหวหรอ ยาอยู่เทิงเงินเด้
อย่าอยู่นี้
กินหลายมือละ
อย่าล่ะ
ยายรักกินลายมือแล้วน้องอ่ะก็กิน ว่าไง ว่าไง อุ้ยคิ้วจอดกันอยู่วะนี่ เมื่อกี้นี่คือดงดงอยู่ ฮะ คือคิ้วจอดกันอยู่ บ้านนี้คนหน่อยนี่นี่ ฮะ
จึงจึงโจะจึงจึง
บ้านนี้คนคิ้วยู่คือกันอยู่ที่นี่
จึงจึงโจะจึงจึง
วัด ไปพนุมาไปเอากระเป๋าไปเตรียมพร้อมนะ
โรงเรียนหรอวะทำมาแพงไหม
ไปโรงเรียนแล้ว
แพงกันแล้ว
บ๊ายบาย
เรียนเก่งตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ
บ๊ายบายแม่
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จ้ะโอ้ยเราจะแข่งบะแข่งบะโอเค เก่งเด้อ ได้เอาโรงเรียนล่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อีหยังคือเห็นหน้าจังสัน
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย เอา
ดูนะ
บ๊ายบาย
ดูนะ
บ๊ายบาย
เห็นหน้าอย่างจังสันเนียมให้แอว
เอา เอา
ให้แอวหนีปะละ
คำแป้งพ่อบ่นี่
ดึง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 
คำแป้งพ่อบ่นี่
ดึงดึงดึง
ใช้เบิ้งคำแป้งพ่อด้วยนี่ใช้เบิ้ง
กำแพงหน้าพูดอยู่
อู้ยคำแป้งพ่อเบิ้งเออแอลวะแอลโรงเรียนบ่ อู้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 คำแป้งพ่อบ่นี่ คำแป้งพ่อไผเป็นคำแป้งพ่ออู้คำแป้งพ่อบ่นี่ ไอเอาไปใส่ไอเอาไอเอาโรงเรียนเหรอหมอครับผมครับผม ครับผมครับผมเอาเบิ้ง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 อุ้ยเบิ้งดูผู้โตยังคุณอะ โอ้ยผู้สาวมาแล้วผู้สาวมาแล้ว เห็นผู้สาวมาปะ ผู้สาวอยู่ใจยิ้มจะเห็นผู้สาวมาเลยผู้สาวมาก็ต้องยิ้มจ้า หนาเข่งเอาไว้ใส่บักเทิกก็พอแล้ว เออเห็นบักเทิกต้องหนาเข่งไว้ อ่าต้องขึมไว้ เห็นผู้สาวต้องยิ้มผู้สาวยังไงผู้สาวเออผู้สาวต้องยิ้มนะลูก
โอ้ย อะ
เออ เห็นผู้สาวยิ้มไว้เห็นบักเทิกต้องเข่งหนาใช่มัน เออ เนี่ย อึ๊บ อ่า เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้
เอลทีอยู่ใส่วะ ดิดดองดิดดองแล้ว กระโดดคือกบนี่วันนี้ เอาผ้ากันไว้ กระโดดอยู่คือกบนี่ อันนี้ กระโดดมาเอาเลย คุณนะ คุณนะ ว่าเป็นกบ กบน้อยบ่ กระโดดอยู่ดึงดึงอยู่ หืม จ้าเอ คุณนะ คุณนะ มาเลยมาเลยกระโดดมาหาแม่ไหม ลอยมา วันไหนนี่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  กระโดดมา เร็วเร็ว เออกระโดดมา มาแล้วมาแล้ว อุ้ย สีหอดง่ายปะเนาะ มาเร็วเร็วเอาขวดน้ำแล้วขวดน้ำเย็นๆเร็วเร็ว เร็วเร็ว คุณ กระโดดมาเร็ว เร็วเร็วเร็วมาเอาขวดน้ำน้ำแม่เร็ว ต้องได้เอาผ้าห่มเอาหมอนกันไว้ บ่ซั้นหัวสิชน มาเร็วมาเร็วน่ะ หอดง่ายปะหอดง่ายปะ เอาสุดละ เอาใกล้สิหอดละอะ อะ อุ้ยหอดละหอดละ หอดละ อืม อืม เฮ้ยเย็นดิให้ได้วันนี้เอานี้ ลอยมา กระโดดมา โอ้ยบ่ให้ เอาเก็บแล้วบ่ให้ดอก กระโดดมากระโดดมาอ่า อ่า น่ะเสียงยังวะ เสียงยังลูก หืม ไปนอนนู่นเอ๋ไปแม่สิซักผ้าให้ปะ ซองจอม ว่าซองจอมใส่ใส่แม่เบิ่งดู คุณน่ะ ว่าซองจอมมันจอมนึ่งอันนี้จอมนึ่งนี่ อยากนอนแล้ว อยากนอนแล้วโอ้ยคือขี้ให้เนี่ยนะคุณน่ะคุณน่ะ โอ้ยบ่อายบ่กับลุงบ่ ฮะ บ่อายป้ากับลุงบ่ ขี้ให้นะมื้อน่ะ อุ้ยงามเด้ อุ้ยงามเด้มื้อน่ะ มื้อน่ะ อยากให้แต่หมู่อุ้ม ไปสิอุ้มไหว มื้อน่ะ อุ้ยไปสิอุ้มบ่ นั่น อุ้ยมีผู้นี้บ่ มีไผอุ้มเนาะ ตาเอ กิ๊ก กิ๊ก เอาที่อยู่ใส่ว่าอุ้ย เอามามาแม่อุ้มมาโอ้ยเมื่อไหร่ยังให้เอา ครับ อืม โอ้ดึงผมละ ดึงผมแม่ละ อืม สองจอม หัวผู้บ่าวสองจอม ไปไปแม่อุ้มไป พระเอกน้อยนอนหลับแล้ว พอดีอาบน้ำไม่มากี้นี่เอานอนนอนหลับ รับดีไปยังว่าบรรยากาศดีจังสิ ฝนตกอู้กะกวยเองไง รับดีไปยังหมาน้อยนี่
จิ้ว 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 จิ้วจิ้ว ครับผม กาแฟพอป่ะเนี่ย จิ้วจิ้ว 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 จิ้ว จิ้ว กาแฟไปเนี่ย กาแฟพอป่ะเนี่ย
เบิ่งหูดูหันแกะจกเลือดออกเบิ่ละ ว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ตายไปนี่
จิ้ว จิ้ว
ปะจิปะจิปะ จิ้วบ่
โรคอะไรอีกละ
ขี้มูกไหลย้อยอีกละ
ครับผมกำแพงพ่อปะเนี่ย
ผ้าห่มหมอนกันไว้เพิ่นไปเป็นละ
กำแพงพ่อปะเนี่ย
มื้อวานนี้หัวซนฝาบัดนึง
จิ้วจิ้ว
ป๊อกวันนึงบ่
จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว จิ้ว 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 กำแพงไปเนี่ย เออ
เอา
จูจูจู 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 จูจูจู
เสียงยังวะ
จูจูจู จูจูจู เอา เอา
อืม
อารมณ์ดีแต่ว่า
ทรงกับบ่ใส่ผู้บ่าว ผู้บ่าวบ่ใส่ทรง
อารมณ์ดีแต่ว่า
เอาเอา
อย่างนี้เป็นบ่สนใจเพิ่น
ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ทางไหน ทางไหนทางไหน ทางไหนเอา ใส่ละ เอา
อ่ะเขาจะไปเฮ็ดเวียกแล้ว หยอกเท่านี้พ่อ
อันที่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
หยอกวันละน้อยพ่อ
กี่
อืมขี้มูกไหลละ
อยู่ใส่ว่า
เต้
เอาไปกิน อุ้ยกิมมุก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ พาเจ้าอาละวาดหน่อย ยางเล่นยามมือแรง กับลุงคิดฮอด พาเจ้าอาละวาดให้เบิ่งแน่โอ้ย พาเจ้าอ้วนให้เบิ่งแน่ สวัสดีครับมันจ้ะ สวัสดีครับ ให้เที่ยวอาบน้ำเดี๋ยวเอิ้นเอิ้นเที่ยวมาเด้อ เบิ่งเกียมเพิ่น ยิกยิกจากบ้านบ่นี่ให้เอิ้นเที่ยวยิกจากบ้านบ่ ฮะ อารมณ์ดี อารมณ์ดีครับ อารมณ์ดีครับผม เสียงเครียดได้ยินปะ เอ็ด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  โอ้ เบิ่งอย่าง ครับ เอาคือบูดแถวนี้ พระเจ้าพระเจ้าขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ครับ หืม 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 หยัง มักหยังเล่นยามมือแลง ยุงสิกัดหัวร้อนเด้ อารมณ์ดี ยุงสิกัดหัวร้อนเด้ หายเหี่ยววะ หายเหี่ยวปะ ไปบ่หายเหี่ยวนะ หายเหี่ยวเอ้ยเหี่ยวเลิกเรียนอาบน้ำละ อึ๊บ โอ้ย ยุง ยุงผู้น้ำบังฮอดแม่ ผู้ใหญ่ไหลผู้ใหญ่กว่าแม่ละ เฮ้ย ครับ ครับผม นี่นี่ครับ อ่า คุณน่ะคุณน่ะเฮาดองดอง เฮาดองดองบ่ หืม หืม เฮาดองดอง